สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสีทองแดงนะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะเหล็กชุบทองแดงนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะครับ ก็เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ เห็นไหมครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับ วัดนี้ก็มีความงดงามนะครับ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญที่ติดอันดับหนึ่งในสิบผลิตน้อยหายากในเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นถือว่าเยอะมากนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ขายได้ไหม เดี๋ยวผมจะตอบแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมนั้นประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาเลยนะครับ แต่ถ้าตามแผงขายเหรียญนะครับ เช่นตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ที่มีพ่อค้าแม่ค้านั้นได้มาเปิดแผงขายเหรียญนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศนี้นะครับ ตามที่ผมได้พบเจอนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังมีวางขายอยู่นะครับ ปะปนอยู่กับเหรียญชนิดอื่น ราคาอื่น รุ่นอื่น ปีพศอื่นอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นั้นก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองเหรียญต่อหนึ่งบาท หรือว่าเหรียญละหนึ่งบาทประมาณนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศนี้นะครับ แล้วอยากจะหามาสะสมนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปหาซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถได้พบเจอเองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าได้พบเจอเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะครับ ก็สังเกตที่ปีพศหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนั้น ผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าอนาคตต่อไปข้างหน้านั้น อาจจะหาเองไม่ได้นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ มิฉะนั้นแล้วถ้าพบเจอนะครับ ก็สะสมไว้ได้นะครับ